นะครับผมรับรองว่านู่นต้องว่ายน้ำดูกันบ้างแหละผมว่านะครับ
ถ้าเขาว่ายน้ำดูผมว่ายน้ำเล่นนะเออ
สู้กันไป
สู้เลย
นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับต้องลากันต้องลาต้องลาแล้ว
ต้องหา
เนี่ยรีบแล้วรีบรีบ
ต้องลาแล้วต้องลา ต้องลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีนะครับผมอ่า
อ้าว
จะนอนแล้วเหรอฮะ
รีบไปไหนอะ
นอนเลยใช่ไหมไม่ต้องนอนหลับนะครับกลับบ้านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
อ่า จ้
ครับผม
นะฮะอ่า
า
อ่ะไป
ยังไงก็
จะเลิกยังไงดี
ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันว่าสถานการณ์โควิดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผมยังไงก็ถ้าไม่จำเป็นนะครับพยายามอยู่บ้านเอาไว้ช่วงนี้เนาะแต่ถ้าพวกเรามีงานที่ไหนต้องไปนะครับ
ครับ ครับผม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็น
อ่า
อ่าใช่
จำเป็นนะฮะ
นะครับเป็นเรื่องจำเป็นต้องออกนะฮะ
อย่างวันที่สิบเอ็ดนี้ผมมีงานที่เชียงใหม่จำเป็นต้องไปนะครับ
ครับ โอ้โห ตาย
อ่า
อ๋อไปด้วยได้ไหมคะ
แล้ว
ได้เลยครับผมจองตั๋วเลยนะฮะแต่ทีมนี้ต้องไปด้วยนะถ้างั้นนะ
อ่า เออเชียงใหม่เลยนะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกคนผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งคร
โอเคครับ ขอบคุณครั
บ
บขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางทีมงานนะครับผมของทางตลาดน้ำเก็บภาพทั้งสามท่าน
ครับ
ได้เลยครับ
ไว้ก่อนด้านบนนะครับผม
ได้ครับ
เก็บภาพได้อย่าเก็บตังค์นะครับผม
เอ อแหมเมื่อกี้พอได้เงินกันครบจะรีบลงจากเวทีเลยแล้วก็วันนี้ที่ลืมไม่ได้นะครับขอบคุณมากๆกับทีมงานโตโต้แดนซ์นะครับที่จัดอันนี้ต้องบอกว่าชุดเล็ก